สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการจัดการในส่วนตัวที่เป็น template WebKit กันนะครับ โดยที่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับแนะนำในส่วนของการจัดการในส่วนตัวที่เป็น code ในส่วน Head และ Body ของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการที่เรามีเว็บไซต์นะครับที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนอกเหนือจากการที่เราใช้ในเรื่องของตัวเว็บไซต์นะครับหรือว่าการจัดการภายในเว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ยบางครั้งเราจะต้องมีในเรื่องของการใช้งานในส่วนของการวาง code สคริปต์ต่างๆ ที่เป็นข้อตกลงหรือว่าข้อกำหนดที่เราต้องวางลงในเว็บไซต์ของเราด้วย อาทิเช่นนะครับ เช่นการใช้ chat message จาก Facebook แบบนี้ เขาก็จะให้เราวาง code นะครับของเขาเนี่ยลงในเว็บไซต์ของเรานะครับ หรือว่าการใช้ code ของ Google Tag Manager แบบนี้ เขาก็จะให้เราเนี่ยเอา code มาวางในเว็บไซต์ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้การวาง code ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ทาง template ของทางเราเนี่ยก็ได้มีการสร้างในเรื่องของแท็บนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้สามารถวาง code เหล่านี้เนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของตำแหน่งในการวาง code กันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้ลูกค้าเข้าสู่หลังบ้านของเว็บไซต์นะครับ จากนั้นไปเมนู Extension เลือกที่ Template เลือกที่ Style นะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ชื่อ Template ที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อ WebKit กับทางเรานะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีความแตกต่างกันตามชื่อ Template หรือว่า WebKit ที่ลูกค้าสั่งซื้อนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น BitPlus Corporate 1ผมจะคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้ลูกค้ามาในส่วนตัวที่เป็นเพิ่ม code Head และ body ในส่วนนี้นะครับคลิกมานะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีนะครับในเรื่องของช่องเนี่ยที่เราสามารถใส่ในเรื่องของ code เนี่ยนะครับทั้งหมดอยู่ 2 ช่องนะครับ ก็คือด้านบนก็จะเป็น code ในส่วน Head นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น code ในส่วน body ดังนั้นเราสามารถที่จะเอา code เนี่ยมาวางในส่วนของตัวที่เป็น Head ถ้าเกิดว่าในกรณีนะครับ code ที่เราได้รับมาเนี่ยมีการระบุว่าให้วางในส่วน Head เราก็จะวางที่ช่องนี้ แต่ถ้า code ที่เรารับมานะครับมีการระบุว่าให้วางในส่วน body เราก็จะมาวางในช่องนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาลองดูตัวอย่างกัน สมมุติว่าในที่นี้นะครับผมมี code ของตัว Google Tag Manager อยู่ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะเอา code มาวางแล้วก็ Copy code นะครับจากในส่วนนี้เนี่ย Copy มานะครับ จากนั้นก็กลับมาที่ในส่วนของตัวที่เป็นช่อง Head แบบนี้ Google Tag Manager เนี่ยเขาจะให้เราวางนะครับ code เขาเนี่ยลงในส่วนตัวที่เป็น Head นั่นเองเรา cursor กระพริบเสร็จแล้วก็วางลงไปนะครับแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ code ที่จะใช้งานในส่วนตัว Google Tag Manager แล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ กรณีถ้าเกิดว่าเป็น ในส่วนตัวที่เป็น Chat Message ของ Facebook แบบนี้นะครับเราก็เอา Copy Code มานะครับจากตัว Chat Message นะครับ จากนั้นเขาจะให้เราวางในส่วนของตัวที่เป็น Body แล้วก็วางลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อวางเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำการเซฟในส่วนนี้ได้เลย ระบบนะครับก็จะทำการเซฟค่าของใน code ของส่วน Head แล้วก็ส่วนของ body ให้ จากนั้นเราก็ค่อยไปดูในเรื่องของตัวหน้าเว็บไซต์ว่าเช่นปุ่ม Chat Message เนี่ยขึ้นไหมนะครับ หรือว่าไปตรวจสอบในตัว Google Tag Manager ว่า code เนี่ยมันทำงานหรือเปล่า ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้ามาเพิ่ม code เนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเอง จากที่เราต้องไปเพิ่มในไฟล์ index เองหาไฟล์นะครับ หาตำแหน่งเอง ซึ่งตรงนี้จะสะดวกกว่าในการที่เราจะจัดการในส่วนของตัว code ในส่วน Head แล้วก็ body นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการวาง code ในส่วน Head และ body ก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ